ให้ก็ได้
ได้ เดี๋ยวมีคลิปสั้นถ่ายคลิปไปละ เดี๋ยวลงให้
อืม ลุงโจยังไม่ได้กินหอยเลยกินไหมให้
กินเถอะ ถ้ากินขนาดนี้แล้วอ่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องห่วงฉัน
หมดหมดกระชังรีสัตว์
เออ หอยหมดประเทศเพราะมึงนั่นแหละ แดกไปบรรยักมันยัก
กินหมดแล้วเพิ่งรู้สึกผิด <laughs> เอาไหม เอามาสิ
เมนูครับนี้นะครับทีเด็ดเลยครับ เมาส์ดักกริลครับ
อะไรวะ
ปากเป็ดย่าง
<laughs> เอ๊ะชื่อคนแบบไอ้นี่เลยอะ
เมาส์ดักกริล
เออดี รีวิวแบบสไตล์โจนาธาน
ส้มตำพริกนรกนะครับ ใครไม่เผ็ดกูเผ็ด อันนี้ไส้ง่อน
ไม่ใช่ไก่ย่าง
อ๋อไส้ย่าง
คุณสวยขึ้นเยอะมากน้องผู้หญิงหรือเปล่าคะผู้หญิงค่ะ
อันนี้ก้างใหญ่
ฮะไก่ย่าง
ก้างใหญ่ไก่ย่างไง
อ๋อ
โอ้ ไม่เข้าใจเลย
ทุกคนอยากกินหอยหมดเลยว่ะรู้สึกผิดอ่ะ
ไม่ต้องรู้สึกผิดหรอก
<laughs>
เขามีพ่อมีแม่ที่ต้องรับผิดชอบ เนี่ย มึงกินเขาจนหมดบ้านเลยเนี่ย
กินหมดมหาสมุทรเลยอีสัตว์
เออ มึงเพิ่งจะรู้สึกผิด งงมาก